คานหน้าก็พ่นสไลด์บางๆเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดครับทำออกมาได้ดีมีเหี่ยวมีย่นบ้างเบาๆขายตามสภาพเช่นกันอาการของจอรุ่นนี้คือมันหมดสภาพแล้ว16 ปีค่อนข้างกินน้ำมันมากๆเลย รีวิวด่วนในวันนี้นะฮะก็มาเอาใจคนที่งบน้อยแต่อยากมีรถครอบครัวไว้ใช้งานนะฮะวันนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ตอนที่ออกห้างนี่โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะเพราะว่าเป็นสเปค segment บนๆเลยของค่ายมิตซูนะอ่ะกับตัวนี้เลยฮะปี 2009 Mitsubishi Space Wagon เบนซิน 2.4 GT ใหม่ 220,000 กิโลเมตรคันนี้นะฮะเป็นรถที่เราตี turn ตีแลกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายจะขายให้ราคาแบบถูกๆเลยแต่ว่าขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะเพราะว่าอายุรถเนี่ย 16 ปีเข้าไปแล้วแล้วก็เลขไมล์นี่ทะลุเกิน 200,000 โลเรียบร้อยแล้วแต่ว่าด้วยความเป็นตัวท็อปนะฮะตัวนี้คือรุ่น GT เลยตอนออกห้างจะมีรุ่น GLS ซึ่งเป็นรองท็อปแล้วก็ตัวนี้แหละเป็นรถบ้าน 3 มือนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องการผ่านเคยเก็บสีมันต้องมีแน่ๆแล้วเคยมีสไลด์คานหน้ามานิดหน่อยแต่ไม่ได้ชนหนักอะไรนะอ่ะมาดูพร้อมกันเลยฝากระโปรงสีสันถือว่าโอเคนะฮะดูแล้วไม่มีรอยอะไร นะฮะ ใช้ได้ภาพรวมโอเคนะฮะผิวอาจจะไม่ได้ถึงกับใสเหมือนรถใหม่มากเพราะผ่านการทำสีมาบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะแต่ทรงมันได้ไฟหน้านะฮะ multi-reflector นะฮะโคมไฟเหลืองเบาๆก็ตามอายุนะฮะไฟตัดหมอกมีให้นะเซ็นเซอร์มีให้ด้านหน้านะฮะ กระจังหน้านะเป็นรุ่น GT นะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งเหลืองเบาๆเหลืองทุกคันนะฮะรุ่นนี้อาการประจำรุ่นเหลืองทุกคันไฟตัดหมอกมีให้ในตัวกันชนสีสันโอเคนะดูดีอยู่ แม้ว่าจะมีรอยขนแมวบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ภาพรวมมันโอเค แถบขวาก็โอเคนะฮะภาพรวมใช้ได้ นะฮะรอยใหญ่ๆแบบเด่นๆไม่มีอะไรรอยเล็กๆมีกระหย่อมกระแหย่มนะฮะถ้าท่านเพ่งแบบใกล้ๆมีนะ มีสะเก็ดบ้าง นะแต่ขายตามสภาพแล้วแนะนำว่าไม่ต้องไปทำนะฮะ เรางบน้อยเราเน้นใช้งานดีกว่านะมือจับโครเมียมนะฮะแล้วก็ฟิล์มกันสาด เจ้าของเดิมแถมมาเรียบร้อยกระจกข้างสีสันโอเคไฟเลี้ยวมีให้ นะหลังคาสีสันโอเคเรียบร้อยนะฮะ ล้อต่อนะฮะดิสเบรก4ล้อหน้าหลังเลยนะฮะ แม็กก็ใช้ได้นะฮะสภาพโดยรวมถือว่ายังดูดียางเป็นฟอลเคนนะฮะเบอร์ 21555 R17 นะฮะยางปีอะไร 20 นะฮะยาง 5 ปีแล้วแต่ดอกใช้ได้นะดอกยังสวยนะฮะขายตามสภาพดอกพอได้นะครับล้อหน้าแม็กสวยเช่นกันนะถลอกนิดหน่อยช่างมันตรงกลางสวยมากยางปี 20 ของฟอลเคนนะฮะดอกถือว่าก็ยังสวยนะครับดอกยังใช้ได้อีกสัก 2 ปีก็ยังได้นะฮะอ่ะประตูหลังขวาเปิดมา ดูเม็ดอาร์คกันก่อน ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา ม อยู่ครบ ซอกด้านในนะฮะก็เดิมนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรนะฮะ เสากลางขวานะฮะขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในนะตัวอักษรคมกริบเลยนะตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่ขยับนะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะเสาด้านหน้าขวานะดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในก็ยังสวยนะฮะแห้งๆเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักอะไรนะฮะด้านหลังกันบ้างนะฮะมีสปอยเลอร์มาให้ในตัว นะฮะกระจกบานใหญ่เลยของเดิมจากโรงงานมิตซูนะฮะไฟท้ายซ้ายนี่สวยมากนะ นี่ฝาท้ายสีสันโอเคเรียบร้อยนะฮะไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนหลังสีสันเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยเซ็นเซอร์หลัง3จุด มีถลอกตรงนี้หน่อยๆขายตามสภาพกันชนหลังฝั่งนี้เรียบร้อยนะฮะ เปิดมาแล้ว นะด้านหลังกันบ้าง โอ้โหโคมไฟบังมิดเลยดูด้านบนเลยว่าตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมนะฮะ ฝาท้ายน็อตเดิมหมดตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ ฝาท้ายก็เดิมหมดนะฮะแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร นะฮะล้อไหลอยู่ตรงไหน มุดหน่อยดิ ล้อไหลยังอยู่เปล่าอยู่ไหม ยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่างยังอยู่ดีโอเคสุดท้ายแถบนี้ภาพรวมใช้ได้นะฮะจะมีนิดเดียว ตรงนี้เป็นสะเก็ดซึ่งเจ้าของเดิมก็แต้มมาแล้ว ขายตามสภาพเช่นกันนะฮะภาพรวมครับ ภาพรวมทรงมันยังได้นี่ ภาพรวมมันยังโอเค เรางบน้อยเราเน้นใช้งานนะฮะแนะนำไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะ นะฮะขอไปก็ตามอายุนะฮะก็ถือว่ายังไม่หนามาก นะกระจกข้างสีสันมีรอยมีถลอกนิดหน่อยขายตามสภาพมีไฟเลี้ยวให้มือจับโครเมียมฟิล์มกันสาดรอบคันเรียบร้อยล้อหลังแม็กใช้ได้นะฮะดูดียางหลังซ้ายเป็นโยโกฮาม่านะฮะปี 20 นะฮะดอกสวยนะดอกสวยดอกเต็ม ล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็ภาพรวมใช้ได้มีถลอกที่ขอบนิดหน่อยเป็นฟอลเคนนะฮะปี 20 นะดอกโอเคดอกสวยใช้ได้นะฮะ ประตูหลังซ้ายขอบยางเปิดออกมาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายฮะขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะฮะเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงา มๆดอกซอกด้านในก็เดิมๆไม่มีชนหนักอะไรนะฮะ ภาษีต่อแล้วครับหมดกันยาปีหน้านู่นเลยนะฮะ นะ กระจกเดิมของมิตซูเลยนะฮะเอาไปดูห้องเครื่องกันนะครับไป ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน 2.4 ลิตรนะฮะต้องเรียนตรงๆว่าค่อนข้างกินน้ำมันมากๆเลยถ้าใช้งานทุกวันไม่ค่อยเหมาะนะแต่ถ้าซื้อติดไว้บ้านไว้ท่องเที่ยวสักอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยกำลังโอเคนะก็ประมาณ 8-9 โลลิตรแค่นั้นแหละบอกตรงๆแต่ได้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไมล์แท้ 220,000 โลนะฮะ โครงสร้างซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่ถอดรูกลมคมกริบแก้มขวามีถอดเก็บสีนะฮะซับในเดิมซับในแห้งเบ้าโช้คเดิมเบ้าโช้คแห้ง คานมีพ่นสไลด์บางๆมานิดหน่อย แต่เป็นคานเดิมนะฮะรูยังกลมใช้ได้ แชสซีด้านล่างยังสวยแห้งเดิมนะฮะคานหน้าก็พ่นสไลด์บางๆเบาๆ แต่ไม่น่าเกลียดครับทำออกมาได้ดียังดูเนียนสวยใสแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้ แก้มซ้ายแก้มขวามีถอดมาเก็บสีนะฮะซับในเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมซอกในเดิมน็อตเดิมฝาโปร่งเคยถอดเก็บสีนะฮะน็อตมีถอด นะแต่ด้านใต้เดิมด้านใต้ไม่ได้ยุ่งอะไรนะด้านใต้ยังแห้งอยู่นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบฝาโปร่งน็อตมีถอดเก็บสีเล็กน้อยนะฮะ สภาพเครื่องต้องบอกว่า16ปีนะฮะท่านต้องทำใจนะวันนี้สภาพมันโอเคมันยังใช้ได้นะแต่ว่าขายตามสภาพท่านต้องไปดูแลกันเองนะแต่จากล้านกว่าบาทเหลือแสนกว่าบาทผมว่าเล่นได้เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อฮะไปภายในเอกลักษณ์ของ GT คือจะเป็นสีดำส่วน GLS มันจะเป็นสีครีมนะฮะเพราะฉะนั้น GT มันจะได้เรื่องการดูแลรักษาที่ง่ายกว่าเพราะว่ามันจะเน้นโทนดำเป็นเบาะหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงาน ตั้งแต่16ปีที่แล้วมีเหี่ยวมีย่นบ้างเบาๆขายตามสภาพเช่นกันนะฮะมีที่เท้าแขนให้ท่านเรียบร้อยนะ ประตูก็เดิมโรงงานทุกชิ้นฮะแผงเดิมพลาสติกเดิมหมด เจ้าของเดิมติดม่านเพิ่มให้ด้วยนี่ เท่มากขอบคุณมากเลยฟิล์มยังได้อยู่เป็นไฮคูยังดูดีขอบคุณมาก ด้านหลังก็มีม่านนี่เจ๋งเลยนี่สุดยอดพร้อมฟิล์มไฮคูแผงประตูโอเคสวยนะวัสดุมีลอกเบาๆตามอายุนะฮะ ไม่แปลกเป็นเรื่องธรรมชาติแถว2สวยนะดูดีเลยเป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานสีดำล้วน นะฮะแล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้ประมาณนี้อึ๊บโอ้เดินได้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นขึ้นลงง่ายนะเข้าออกง่าย มุดง่ายนะแถว3ดูแล้วเบาะตัวใหญ่นั่งสบายพื้นที่หย่อนขาให้มาสูงเลยเป็นสเปคเดิมโรงงานหมดนะฮะแผงท้ายพลาสติกสีเทานะฮะก็มีริ้วรอยนิดหน่อยมีไฟให้อีกดวงหนึ่งนะแล้วก็ด้านหลังดูสิครับนี่สมชื่อสเปซไหมมันต้องกว้างแบบนี้แหละเก็บสัมภาระได้แบบเยอะมากมี power outlet ตรงนี้ด้วยนะฮะ นะแล้วก็พลาสติกก็มีรอยนิดหน่อยนะฮะตามอายุ 16 ปีฝั่งนี้โอเคฝั่งขวาสวยนะผมชอบมากเลยรุ่นนี้เพราะว่าพับเบาะได้หลากหลายมาก อย่างแรกคือนอนแบบนี้เลยเนี่ยอ่ะ เนี่ยนอนแบบนี้เลยอย่างที่สองนะฮะ พับราบได้เดี๋ยวทำให้ดู ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บอ่ะไปท่าที่สอง ปึ๊บ อ่ะอึ๊บอ่ะอ่ะ อันนี้พับราบอย่างนี้อ่ะมาอึ๊บอ่ะปึ้งอ่ะกดลงมาอย่างนี้นี่อ่ะขนของกันให้เต็มที่เลยนะฮะถ้านั่งกันแค่2แถวนะฮะเดี๋ยวลองไปนั่งแถวกลางดูมาตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลยนะฮะโอ้โหขึ้นลงง่ายเลยรถไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วดูสิครับกว้างมาก นี่คนตัวสูงๆยาวๆเข้ามานั่งนี่เข่ายังไม่ติดเลยนะฮะ นี่ นั่งสบายมาก นะครับสมชื่อสเปซจริงๆมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลยนะฮะมีไฟส่องสว่างปรับความแรงแอร์ได้เองมีจอเพดานมีม่านให้เรียบร้อยนะครับปรับเอนได้เยอะนะฮะ นอนสบายเลยนะฮะตัวเบาะแถวกลางเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้เยอะนะฮะปรับระยะได้ประมาณนี้ ตัวเบาะสวยนะครับสภาพของเดิมโรงงานยังสวยดูดีฟิล์มไฮคูลม่านรอบคันแผงประตูเดิมๆโรงงานอ่ะประตูหน้าซ้ายก็สวย มีลอกเบาๆลอกทุกคันอยู่แล้วตามอายุนะฟิล์มม่านสวยเบาะเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นมีเหี่ยวมีย่นมีถลอกเป็นธรรมชาติ ไปลองขับกัน ในยุคนั้นยังไม่มีปุ่มสตาร์ท ตัวท็อปก็ยังกุญแจเสียบเหมือนกันสำรองมีให้อีกดอกหนึ่งนะ ขึ้นลงง่ายนะรถไม่ได้สูงนะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะฮะกับไมล์แท้ๆเลย 220,000 โลนะฮะกับรถ 16 ปีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปรถ 16 ปีนะฮะ แอร์เป็นแอร์ manual นะฮะ แต่ของมิตซูนี่เราต้องเปิดคอมเองนะฮะเวลาทุกครั้งที่เปิดแอร์เราต้องมาเปิดตัวคอมเพรสเซอร์เองไม่งั้นไม่เย็น คันนี้ต้องบอกว่าแอร์หนาวเลย นะจริงๆแอร์มิตซูนี่โอ้โหโคตรหนาวเลยรุ่นนี้แบบเปิดหนาวมากนะเย็นฉ่ำเลยคอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆระยะไกลมากนะได้เรื่องความปลอดภัยนะฮะแล้วก็ด้านบนเป็นเก๊ะเก็บของ ตามสเปคเนาะ แอร์แบ็กคู่นะฮะ แล้วก็หน้าจอขายกันแบบสเปคเดิมโรงงานนะฮะของมิตซูรุ่นนั้นตอนนั้นจะให้เป็นอัลพาย นะรุ่นนี้ต้องบอกว่าตกรุ่นแล้วนะแต่ขายตามสภาพนะฮะขายความคลาสสิกขายของเดิมโรงงานแต่เล่นได้แต่ต้องบอกว่าไม่ทันสมัยแล้วเล่นได้น้อยมากเล่นได้แค่ไม่กี่อย่างนะบลูทูธได้ DVD ได้ต่อโทรศัพท์ได้แค่นั้นนะฮะ แล้วก็กล้องหลังมีไหมเดี๋ยวดูก่อนกล้องหลังมีนะแต่บอกเลยว่าไม่ชัดนะฮะรุ่นนี้จะเป็นอาการของจอรุ่นนี้คือมันหมดสภาพแล้ว16 ปี นะท่านอาจจะต้องไปเปลี่ยนเองอันนี้ขายตามสภาพเช่นกันแต่ว่าเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ยังเล่นได้นะเดี๋ยวเปิดวิทยุให้ ตืดตืดอ่ะ volume หนึ่งไหนวะ
ก็จริงๆแล้วเมื่อวานเนี้มีคิวที่จะได้มาเจอกันด้วยที่บริษัทช้างไทยของเราใช่ไหมคะดรตอง
โอเค วิทยุยังใช้ได้นะฮะ ส่วนด้านล่างนะฮะก็จะเป็นที่เก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆเนาะเกียร์ GT จะเป็นหัวเหล็กนะฮะถ้าเป็นตัว GLS จะเป็นหนัง มี Manual Mode ด้วยนะฮะเพิ่มลดเกียร์ได้เนาะ นี่แล้วก็มีอะไรช่องเก็บของที่เขี่ยบุหรี่นะฮะนู่นนี่นั่นอ่ะมาเอาปิดให้เขาหน่อย นะฮะตรงกลางนะฮะก็จะเดินทะลุไปด้านหลังได้แล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะก็ ใช้ไม่ยากพับไม่ยากเนาะมีที่วางที่เท้าแขนให้ด้านหน้าคู่หนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็พวงมาลัยนะฮะมี cruise control ด้วยนี่ในยุคนั้นมี cruise control แล้วนะฮะแล้วก็พวงมาลัยไม่มีปุ่มอะไรให้มาแบบโล่งๆโล้นๆนะฮะหนังพวงมาลัยนะฮะเขาหุ้มมาเนาะ ถ้าแกะมานี่ คิดว่าจะลอกๆหน่อยนะฮะ เราก็เลยหุ้มไปเขาหุ้มมาแล้วก็หุ้มไปกระจกไฟฟ้า4บานออโต้คนขับบานหนึ่งนะฮะ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ได้พับไฟฟ้านะฮะ มีไฟตัดหมอกในตัวนะฮะแล้วก็โซน่า4ทิศเนี่ยแต่โซน่าบอกว่ารุ่นนี้เสียง่ายมากอันนี้ขายตามสภาพนะฮะตอนนี้ยังโอเคอยู่ นะตอนนี้ใช้ได้อันนี้ให้ดูหน้าจอตอนนี้ใช้ได้ แต่นานๆไปไม่รู้นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่โซน่ามันก็คือเซ็นเซอร์กันชนหน้าหลังนั่นแหละ ตอนนี้ยังโอเคอยู่กระจกหลัง ตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกด้านบนเป็นช่องเก็บแว่นเนาะแล้วก็มีไฟให้คู่หนึ่งนะมีเจิมเบาๆนิดหน่อยที่บังแดดเป็นสีเทานะฮะมีกระจกให้ซ้ายขวา เพดานสวยมากครับเป็นสักหลาดสีเทาดูดีมีแอร์เพดานปรับความแรงได้3ระดับ นะฮะแล้วก็มีแอร์ครบทุกตำแหน่งเลยนะฮะแล้วก็ตัวจอนะฮะ จอ ของเดิมโรงงานใช่ไหม แล้วก็มีไฟยังติดไหมเนี่ย ไฟยังติดอยู่โอเค นะฮะแล้วก็ ยังใช้ได้ไหม ปั๊บ ก็ใช้ได้ไหมเนี่ย คือเปิดดูก่อน ยังได้ไหม ยังได้นะฮะแต่ว่าก็ตกรุ่นแล้วล่ะปิดไป โอเคจองเดิมทำอะไรไปครับ64ตอนนั้นไมล์ 201,000 นะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้ว เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วจะถึงอีกที 226,000 นะฮะ น้ำมันเกียร์ถ้าเกิดว่าเพิ่งทำมาผมขออนุญาตทำเฉพาะน้ำมันเครื่องนะฮะเพราะว่าเขาเพิ่งทำมาตอน ไมล์ 201,000 นี่เองขยับไปหมื่นโลเท่านั้นเองนะฮะเกะซ้ายเปิดมานะมีพอร์ตอะไรฮะนั่นน่ะ พอร์ตมันคืออะไรวะ อะไรไม่รู้อะพอร์ตนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะฮะตกรุ่นแล้ว โอ้โหคู่มือยังอยู่เลยนะฮะรีโมทแถมอะไรมาแถมไปให้หมด นะฮะแฟ้มเฟิร์มมีอะไรมาเอาไปให้หมดนะฮะคู่มือใช้งานนี่มิตซูดูกันเลขเครื่องนะฮะ 4G69 NT8647 ตัวถัง MMT แล้วก็ลงท้าย F002 400 นะฮะออกรถนะฮะกรกฎาคม 2552 ก็คือปี 2009 นะฮะปี 2009 นะฮะ แล้วก็ป้ายนี่ตรงหมดเลยชกเชอนะ09นะจดทะเบียนกันยา 2009 สีดำเดิมโรงงานนะ เลขตัวถัง MMTLRN F002 400 เครื่องยนต์ 4G69 NT8647 เบนซิน 4 สูบ 2.4 ลิตร 165 แรงม้าครับ ลองขับกันเลยไป เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะฮะพละกำลังสุดมาก ออกตัวพุ่งกระฉูด แรงนี่เหลือๆเลย เบรกก็อึ้งอย่างแน่นนะ ช่วงล่างยังโอเค เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะรุ่นนี้บอกเลยแอร์โคตรหนาวนะฮะ กล้องหลังมีให้ตามสเปคโรงงานนะ แต่ไม่ค่อยชัดนะฮะ อันนี้ขายตามสภาพเช่นกัน พวงมาลัยโอเคนะฮะ แน่นดี จับแล้ว firm กระชับจับแล้วมั่นใจ แต่รุ่นนี้จำได้ว่าวงเลี้ยวบานไม่แคบนะครับ กับรถในพื้นที่แคบๆเนี่ยไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ นะฮะ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะกลับให้ดู ผมว่าอาจจะต้องโยกเล็กน้อย เท่าที่จำได้รู้สึกจะวงเลี้ยวบานๆหน่อย พอได้นะฮะอีกเวิร์กหนึ่ง ปั๊บ ไป ก็โอเคเลย บานแต่ว่ายังสามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้นะ แต่เท่าที่เคย test จำได้ว่าวงเลี้ยวบานกว่ารุ่นอื่น ยังได้อยู่โอเคก็ไม่ได้บานน่าเกลียดนะฮะ บอกเลยนะฮะใครที่ งบไม่เยอะแต่อยากซื้อไว้ติดบ้านเผื่อไว้ท่องเที่ยวผมว่าคุ้มนะฮะ เพราะว่าสมรรถนะยังใช้ได้แม้ว่าจะ16 ปีแล้วนะแล้วก็ เป็นรุ่นหนึ่งที่ แอร์เย็นใช้ได้นะแม้ว่า อาจจะกินน้ำมันไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ทุกวันเอาไว้เป็นแบบสายท่องเที่ยวเป็นคันที่2ที่3โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะจากราคาป้ายแดงเกือบ1.5 ล้านวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดู สำหรับใครที่งบน้อยนะฮะอยากซื้อไว้ติดบ้านผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่ที่วันนี้ต้องบอกเลยว่าราคานี่ลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะรุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงยุคนั้น1.4 ล้านกว่าเกือบ1.5 ล้านเลยนะฮะวันนี้ผ่านไป16 ปีเข้าไปแล้วนะฮะวันนี้ครับราคา Walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย 199,000 บาทนะแต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถเขา16 ปีเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นจัดไฟแนนซ์ไม่น่าจะได้ หรืออาจจะมีบางไฟแนนซ์แต่ดอกเบี้ยสูงไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเน้นเงินสดดีกว่านะฮะราคาพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เลยลดเลยครับเหลือเพียง 179,000 บาทนะจาก1.4 ล้านกว่าเกือบ1.5 ล้านวันนี้เหลือแสนกว่าบาทผมว่ายังพอเล่นได้นะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะฮะเลขไมล์แท้ๆ 220,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะแต่ย้ำกันอีกทีนะคันนี้รถ16 ปีเข้าไปแล้วเลขไมล์ทะลุ 200,000 เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นรถที่เราตีเทิร์นตีแรกมาเพราะฉะนั้นวันนี้ขายตามสภาพนะฮะไม่มีรับประกันอะหลงอะไรหลังการขายใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยฮะเดี๋ยวก่อนออกรถนะเราเอาเข้าศูนย์มิตซูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ท่านฟรีน้ำมันเต็มถังให้ท่านฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ฟรีแล้วก็เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยนะฮะใครสนใจก็อย่าช้านะ add ไลน์เลยมาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆครับไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com